บขอบคุณมากครับขอบคุณที่เชิญมากครับ
เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพ มือมิตรไม่ใช่มือมารมือสร้างสรรค์สู่สันติภาพ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ทุกหัวใจต้องมีความเป็นธรรม ความเป็นธรรมเกิดจากหัวใจ ล้อมรวมไปให้เป็นพลัง เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพ มือมิตรไม่ใช่มือมารมือสร้างสรรค์สู่สันติภาพ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ทุกหัวใจต้องมีความเป็นธรรม ความเป็นธรรมเกิดจากหัวใจ ล้อมรวมไปให้เป็นพลัง เพื่อชีวิตในการต่อสู้สู่สันติและมิตรภาพ
นะครับแม่มีลูกพี่จีนปิดท้าย <laughs> นะครับก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทาง บ้านนะครับ อาจจะเป็นอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านก็ได้นะครับ ตอนนี้ในช่วงรายการของศิลปะดนตรีกวีประชาชนนะครับผม วัลลภ พลเสนหรือว่าไก่ราชดำเนิน แล้วก็วันนี้มีน้องพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้รายงานตัวน้องต้าไม่ขอไมค์ลอยหน่อยครับขอเสียงไมค์ลอยหน่อย
2 3 4ครับสวัสดีครับผม
น้องต้า
ต้านะครับภูริศนะครับจากวงวิภาวดี
วิภาวดีมาช่วยเป็นพิธีกร
โอเค
แบบพิธีการ
อ่า
มาช่วยสัมภาษณ์
<laughs> ก็มาช่วยบอกเล่าเรื่องราวละกันของพี่ๆ
ครับ พี่ๆ
ที่ใช้เสียงดนตรีในการต่อสู้เคียงข้างประชาชนแล้วก็เคียงข้างพวกเรา
ต่อสู้ ครับ
ครับ
วันนี้เราได้ อัญเชิญ <laughs> วงอัสดงและวงอาสมครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีคัรับสวัสดีทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทางบ้านไปด้วยนะ
สวัสดีแล้วครับ
อัญเชิญเลยเหรอพี่
อัญเชิญ <laughs> เรียกแล้วดูดีหน่อย แล้วดูแล้วโอ้โหอัญเชิญมันใหญ่เกินไป <laughs> ต้องไปอยู่บนหิ้งใช่ไหม <laughs> ผมว่า น่าจะเปิดด้วยเพลงสักหน่อยนะ เปิดเพลงสักเพลงหนึ่งของอัสดงและอาสมจะรวมเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันเป็นอนาคต
เป็นอนาคตใช่ไหม
อ๋อฮะ
วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นร่วมกันคือมันคืออนาคต ของการ เดินทางของอัสดง
ครับ
คุณตุ้มดินเดิมก็อัสดงเก่าตอนนี้ก็เป็นแยกก็เป็นอาสมแบน
อ๋อ เมื่อก่อนใช้
อืม
อัสดงแล้วเป็นดินเดิม
ครับผม
แล้วก็มาเป็นอาสม
ครับ
มีสมาชิก
สมาชิกอาสมก็5 คน6 คนแล้วครับ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้
ก็เลยก็แยกกันออกมาอีกที่หนึ่ง
ครับ
ครับผม
ส่วนพี่เดชก็มีพี่ติ๊กมาด้วย
อืม
อืม
<laughs> พี่ติ๊กเนี่ยก็อีกวงหนึ่งอีกชาญชลา
ชาญชลา
ส่วนพี่ซันก็อีกวงไหม
อยู่อาสมเหมือนกันครับ
อ๋ออยู่อาสมใช่ไหม
นี่พี่คืองานต่อสู้ครั้งนี้คือพวกเราเนี่ยมันรวมตัวแล้วก็
ครับผม
มันร่วมกันต่อสู้กัน สร้างกันได้อีกหลายวงเลยนะ
หมายความว่ามาเจอกัน
ใช่
โดยเหตุการณ์ แล้วก็มารวมกัน
ผมกับคุณตุ้มนี่5 ปีแล้วนะไม่ได้เล่นร่วมกันมาเล่นที่นี่แหละ
อ๋อฮะ
มาเจอกันที่ลาดดำเนินนะ
ใช่ใช่ครั้งแรกที่ราชดำเนิน
พี่เดชมาชวน ไปเล่นลาดดำเนินก่อน
อ๋อ ถือว่ามาเปิดฉากประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วก็อาจจะรวมวงแล้วก็เปลี่ยนชื่อวงอีก
ห่างหายกันมาตั้งแต่ยุคปิดทำเนียบนะ
ฮะ คราวนี้ช่วงรอบดึกๆนี่ลองฟังเพลงพี่จะนำเสนอเพลงอะไรดีกว่าเนาะให้พี่เดช
สบายสบายดีกว่าจะได้ไม่รบกวนพี่น้องเวลาหลับเวลานอนครับ
ครับครับ ครับ
เล่นถึงโลกสีเทา
ดวงตาเห็นโลกสีเทา ความปวดร้าว ในสังคม หนึ่งเจ็บทุกข์ระทม สายลมแห่งการเฉยชา ผ่านวานเดือนเคลื่อนคลอย ความถดถอย ของคนดี หนึ่งความปรารถนาดี ยังสิ้นสูญ มิโรคอย ดอกไม้ ก็เป็นสีเทา ทะเล เป็นเพียงแสงเงา รอยยิ้มในบ้านสีเทา ช่างมนมอง ฤดูกาล ผ่านความเหงา โลกสีเทา คอยย้ำเตือน โอ้ความว่างลางเลือน เหนื่อยไหมเล่า เจ้าคนดี ผ่านวันเดือนเคลื่อนคลอย ความถดถอย ของคนดี หนึ่งความปรารถนาดี ยังสิ้นสูญ มิรอคอย ดอกไม้ ก็เป็นสีเทา ทะเล เป็นเพียงแสงเงา รอยยิ้มในบ้านสีเทา ช่างมนมอง ฤดูกาล ผ่านความเหงา โลกสีเทา คอยย้ำเตือน โอ้ความหวังลางเลือน เหนื่อยไหมเล่า เจ้าคนดี โอ้ ความหวังลางเลือน เหนื่อยไหมเล่า เจ้าคนดี
อ่า
เหนื่อยไหมเล่าเจ้าคนดี
นี่ชื่อเพลงว่า
โลกสีเทาครับ
โลกสีเทาโลกสีเทานะครับไม่ใช่โลกสีใสนะสีเทาๆหม่นๆออกงั้นใช่ไหม
คนเรามองโลกสีเทาเยอะพี่
ออกเศร้าๆครับ
คนเรามองโลกสีเทาบางคนก็มองโลกสีขาวบางคนก็มองโลกสีดำ
อือฮึ
ผมกำลังพูดในมุมมองด้วยว่า คนบางอย่างพวกคนบางประเภทเนี่ยมองโลกเป็นสีเทา
อ่าฮะ
มีด้านดีครึ่งหนึ่งมีด้านชั่วครึ่งหนึ่ง
อ๋อมันไม่ถึงกับดำเลยนะ
อืม ครับ
ไม่ถึงดำเลย
ไม่มืด แบบถ้าชั่วนี่ดำเลย
ใช่พอมองโลกสีเทาปุ๊บไม่ทำอะไรเลย
มันออกกึ่งขาวหน่อย
ใช่ไม่ทำอะไรเลย
กึ่งขาวกึ่งดำกลางๆ <laughs> แต่ก็ยังไม่ใช่หยินกับหยางนะ ออกเทาๆ
หิน โลกสีเทามันก็ ผมจะใช้ศัพท์ว่าอะไรผมลืมไปแล้วพี่
มันเป็นน้ำขุ่น
เป็นห้องคุณ
อ๋อคุณ
ๆแต่หยินหยางมัน
แต่
ชัดเจนนะพี่
แยกกันชัดเจนนะหยินหยางแยกชัดเจน
ชัดเจน แต่สีเทามันขุ่น
สีเทานี่มัน
มันรวม
มัน
รวมกันหมดเลยนะ
มาจากใจที่ขุ่นก่อน
มันมวลมวลเงี้ย <laughs> นะครับ แล้วเดี๋ยวให้แกตั้งกันกว่าจะจบ ครึ่งชั่วโมงนี้น่าจะได้ชื่อวงที่รวมอาสมกับ <laughs> อัสดง
อัสดง
เพราะยังไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเลย
จริงๆวงนี้ผมขอเขาอยู่
<laughs> อ๋อ
<laughs> อะไรสิ ขอมาอยู่
อาสมจริงมี5 คน
อ่าฮะ
ใช่ไหม 5คนใช่ไหม
อืม
น่าจะประมาณนั้น
รวมผมก็เป็น6คนโอเคครับ
แล้วเป็นทหารอยู่ยะลาคนหนึ่ง
เออ
ไปรับใช้
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
ชาติ
เป็นทหารอยู่ฮะ
นี่เอง
อยู่ที่ยะลาครับ
อยู่ที่
เป็นตำรวจอยู่ที่นี่มีมั้งไหมฮะ
ก็ไม่มีแล้ว วงเราไม่รับตำรวจ
<laughs> เราไม่
เออ
เดี๋ยวคนนี้ก็สัมภาษณ์พูดคุยนะครับว่าทำไมถึงเข้ามาร่วมในเหตุการณ์การต่อสู้ของภาคประชาชนนะครับเพราะว่าหลายคนก็ต้องมีแนวความคิดตัวเองกว่าจะเข้าร่วมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเข้าร่วมเพราะว่ามันก็ต้องเสี่ยงกับ ทั้งระเบิดทั้งปืนทั้งเมื่อวานนี้ก็ที่ราชประสงค์ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ก็ยังมีหลายจุดเมื่อก่อนลาดพร้าวตั้งกันทุกวัน
อืม
โยนทุกวันยิงทุกวันนะครับที่ต่างจังหวัดที่ตราดล่าสุดอีกเป็นร้อยชีวิตที่บาดเจ็บเสียชีวิต2นะครับเมื่อวานนี้ก็มีเสียชีวิตอีกที่ ราชประสงค์
เมื่อวานที่ราชประสงค์ใช่
ที่ราชประสงค์นะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยก็อยากถามว่าทำไมถึงได้เข้าร่วมเหตุการณ์การต่อสู้ตั้งแต่อดีตอาจจะเรื่องเขื่อนเรื่องการต่อสู้เรื่องอะไรที่เราต่อสู้มาจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยยุคปัจจุบันเนี้ย มีความคิดยังไงหัวใจมันเป็นยังไงมันบอกยังไง
ผมก่อนใช่ไหม
ครับ พี่เดชก่อนฮะ
ผม พี่เลยเหรอ
พี่เดชก่อนให้เกียรติหมดเลย
ครับ ขอบคุณน้องไก่ครับ <laughs> สำหรับความคิดผมมัน พวกเราทำงานแบบนี้พวกเราเล่นดนตรีกันแบบนี้มีความคิดในบทเพลงแบบนี้ผมถือว่ามันเป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องสมควรจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นอยุติธรรม บางคนไม่เห็นหน้าตาความ อยุติธรรมได้สมหน้าตามันเป็นยังไง
อือฮึ
บางคนไม่เห็นนะครับแต่ความอยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ทุกส่วนทุกฝ่ายของสังคมบ้านเรามันมีหมดเลย แม้กระทั่งอย่างพี่ไก่พูดเรื่องเขื่อน
ครับ
มนุษย์ก็สร้างความอยุติธรรมกับธรรมชาติ
อ๋อ
การเมืองก็คือการอยู่การกิน นักการเมืองก็สร้างความอยุติธรรมแก่ประชาชน นี่คือเหตุผล
นี่เหตุผลที่
สำหรับผมนะสำหรับผม
อืม
เข้าร่วม
ใช่
ในการต่อสู้
ครับ
นะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ไก่ผม
ครับ
อยากทราบว่า
ถาม
ทำไมเอาอย่างนี้ดีกว่าครั้งแรกที่เริ่มออกมาเคลื่อนไหวด้วยเสียงเพลงแล้วก็เคลื่อนไหวเคียงข้างกับประชาชนแล้วก็ต่อสู้กับความอยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
ครับ
ครั้งแรกใช่ไหม โอ้
มันหลายครั้งนับไม่ถ้ว
ครั้ง
<laughs> มัน
น
เอาที่ผ่านมาแล้วค่อนข้างชัดเจนครั้งแรกเมื่อไหร่ฮะ
หลายครั้งครับ มันจริงๆพวกเราชัดเจนทุกงาน
ชัดเจนทุกงานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ว่าครั้งแรกนี่ผมจำปีพศไม่ได้
อืม
แต่ยังไงก็น้องพี่ไก่แหละ
<laughs> เอาเป็น
เอาคนอื่นพูดมั่งดีกว่าไหม
ได้
เอาคุณตุ้มก่อนคุณตุ้ม
เดี๋ยวให้พี่ตุ้มมาสมนะครับเอาคุย
ว่า ถามมา
เอาต้าถาม
คือส่วนตัวเราก็
ครับ
เล่นดนตรีแล้วก็เป็นวงที่ก็เป็นน้องที่สุดเป็นน้องที่สุดของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้
เป็นรุ่นน้อง ครับ
ก็มีคำถามเหมือนกันนะมีคำถามกับตัวเองมาโดยตลอดว่า
ครับ
อิทธิพลของเสียงเพลงที่เราตั้งใจทำกันขึ้นมาตั้งใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ต่อสู้กับความอยุติธรรมอย่างที่พี่เดชได้บอกไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ในความคิดของพี่ๆวงอาสมและวงอัสดงเนี่ยอยากรู้ว่า มันจะมีส่วนในการ เปลี่ยนแปลงหรือมีส่วนในการ เนี่ยประมาณเนี้ย
จะ ทำให้ประเทศดีขึ้นอะไรเนี่ย
จะทำให้ประเทศดีขึ้นหรือเปล่าหรือเป็นสิ่งที่จะช่วยบอกต่อได้มันเห็นผลมากน้อยแค่ไหนครับในความคิดของพี่ๆ
มันต้องเริ่มจากสำนึกก่อนครับศิลปินที่อย่างผมเล่นร้านเหล้า
ครับ
แล้วก็บทเพลงที่ผมเล่นก็ อย่างก็อาจารย์หงาแล้วก็ไล่ลงมา
อืม
เขาก็ต่อสู้ด้วยเสียงเพลงมาแล้วเราก็เอาเพลงเข้ามาเล่น
ครับ
หากินตามร้านเหล้า แต่เราก็มีสำนึกพอที่ จะต่อยอดจากเพลงรุ่นอาจารย์
อื
แล้วก็มา
ม
ครับ
แสดงออกบนเวทีนี่มันไม่ใช่เวทีการเมืองมันเป็นเวทีของแผ่นดิน
ครับ
ผมคิดแบบนั้นแล้วมัน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าผลมันจะคืออะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าวันนี้ได้ทำแล้วมันก็ ภูมิใจครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องของการต่อยอดอุดมการณ์ที่วางไว้ซึ่งถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลง
ครับผม ใช่มีเยอะ
ซึ่งบางคนบางท่านที่อาจจะเป็นศิลปะวาดภาพก็เป็นการศิลปะวาดภาพการต่อสู้ไปเพราะงานศิลปะมันมีหลายด้านหลายรอบด้านด้วยอันนี้คือต่อยอดเรื่องของอุดมการณ์ที่รุ่นพี่พี่วางไว้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยเราจะกลายเป็นรุ่นปู่กันแล้วเพราะรุ่นน้องมาเนี่ย
ประมาณนั้น
มันต้องอยู่ที่จิตสำนึกที่
เริ่มจากสำนึกก่อน
มันออกมาจิตสำนึกที่ออกมาแม้แต่เราอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้จิตสำนึกเราดี
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ
ใช่
มาที่ พี่ซันบ้างถามพี่ซัน
ผมนะ
เรื่องของการที่เราเคลื่อนไหวการต่อสู้ในภาคประชาชนที่กระโดดเข้าร่วมในครั้งนี้ดีกว่าว่าทำไมถึงมา
ครับ ทำไม ต้องกระโดดเข้าร่วมเพราะว่า ผมเป็นคนภาคใต้นะครับขออนุญาต
ครับ
อยู่จังหวัดสตูลนะครับ
จังหวัดอะไรสตูล
สตูลนะครับ
ครับ
ก็ต่อสู้สมัยอยู่ตากใบแล้วนะครับ ก็มีญาติพี่น้อง
ครับ
ตากใบ
ครับผม
เหตุการณ์
ก็
แรงที่สุดเลยนะนั่น
ใช่ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ ยุคนั้นแหละ ก็คือพูดง่ายๆคือทักษิณ
ครับ ที่ทำเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้น
ทุกอย่าง ก็รวม
อยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะอยู่ในเหตุการณ์ตากใบ
อ๋อไม่ครับแต่ว่ามีญาติพี่น้องอยู่แถวๆนั้นนะครับ
อ๋อ
อืมครับ
ก็ มา เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ครั้งนั้นเสียชีวิตไปกี่คนฮะ
ประมาณ บอกไม่ได้นะครับ
มันเยอะมากใช่ไหม
เยอะเยอะก็ น่าจะ200-300 คนนะครับ
200-300 คนในเหตุ
ก็ต่อสู้นะครับต่อสู้เพื่อประเทศชาติด้วยแล้วก็อนาคตของลูกหลานด้วย
นี่คือประเด็นนี่คือประเด็นที่เข้าร่วมนะครับในเหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็ทุกอย่าง ใช่ครับ ครับ
มันน่าจะฝังลึกในหัวใจ
ใช่ครับ
นะครับ นี่พี่สันนะครับนู้นนู้นเลยริมสุดนู้นเลยนะครับ
<laughs> ครับ
พี่ติ๊กชาญชลา
ครับ <laughs> จริงๆแล้วก็เติบโตมาจากทางภาคอีสานนะฮะเห็นความทุกข์ยากเห็นอะไรเยอะนะครับ จาก ญาติพี่น้องที่อยู่ทางนู้นนะครับนะก็ เห็นการต่อสู้ของเขาตั้งแต่นู้นมานะครับแล้วก็ ตัวเองได้มามีโอกาสเล่นดนตรีที่กรุงเทพนะครับ ก็เลย สมัยก่อนก็เล่นโฟล์กเล่นอะไรพวกนี้แหละนะครับนะก็ เล่นเพลงเพื่อชีวิตนี่แหละ <laughs> เขาปลูกฝังมาตั้งแต่นู้นแหละนะครับนะก็ มันเข้าไปในสายเลือดแล้วนะครับนะ
ครับ แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เรามาร่วมต่อสู้ด้วยมีคนชักชวนมาหรือว่าดูอยู่แล้วก็
ครับ
มันทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะ
ไม่ จริงๆแล้วตั้งแต่ปี35แล้วครับ
พฤษภาธมิฬ
ครับใช่ครับใช่
ครับ35พฤษภาธมิฬที่เข้าร่วมเหตุการณ์นะครับ
ครับครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็ตอนนั้นกระโดดหลบลูกกระสุนใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ
เผอิญผมโชคดีผมไปนู่นเวทีที่ขอนแก่นนะพี่
อ๋อ
อ๋อ
เวทีย่อยออกไป
ครับครับ
ครับที่เขาจัดขบวนการแต่ละที่
ตรง ใช่ใช่นั่นแหละก็อยู่ที่นี่ก่อนแล้วก็ไปที่ขอนแก่น
ไม่ตอนนั้น พี่ไก่แมงสาบยังเป็นหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานอยู่ใช่ไหมปี35ผมเห็น
พอดีเลย
ยังจำเหตุการณ์ได้เลย
จำได้
ครับ
พี่แดงคาราวานเนี่ยก็บอกวิ่งตามกันมาตอนยิงครั้งแรกนะตอนตีสี่ยิงวันที่17นะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ลุงแดงวิรศักดิ์ของเรานี่เอง
ปังตอนตีสี่พี่แดงบอกวิ่งตามเรามาตามเราเรามีประสบการณ์ผมวิ่งตามตูดแกแล้วแกตัวใหญ่ยังไงโดนแกก่อน
เดี๋ยว <laughs> เป่าเป่าเป่าหนากว่า
ว้าวหนากว่า เหตุการณ์พฤษภาธมิฬที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องเล่าให้ลูกหลานได้ฟังว่าเราร่วมเหตุการณ์แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับการต่อสู้มันมียาวนานมาก
ครับใช่ อืม
ย้อนไปถึงตุลานู่นอีก
ก็เป็นเส้นทางต่อยอดกันไปครับ
ใช่ไหม โอ้โห มันยาวนานมากเลยนะครับการต่อสู้ก่อนตุลาพี่ๆเขาเล่าให้ฟังก็มีก่อนหน้านี้อีกมีการต่อสู้กับภาครัฐ
ก็มีอีกครับใช่นั่นแหละ ครับ
ที่เขาเรียกว่าทำ สร้างความอยุติธรรมให้กับมวลชน
ครับนั่นแหละ
แล้วก็ใส่ร้ายมวลชนคราวนี้ตัวใส่ร้ายเนี่ยมันทำให้เขาทนไม่ไหว
นี่แหละ
เอาข่าวไปว่าอย่างนี้ไอ้ตรงนี้ว่าเป็นคอมมิวนิสต์เขาไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ก็ใส่ให้เขาเป็นคอมมิวนิสต์ซะ
อืม
นั่นแหละในยุคนั้นแหละนะครับนะสมัยนู้นอืม
เหมือนครั้งเนี้ย รัฐบาลใส่ให้เราเป็นขบฏซะ
อืม
อืม
ใช่ป่ะทั้งที่
ก็เปลี่ยน
เราทำเพื่ออะไรเรารู้กันอยู่ไงแล้วคนก็รู้กันอยู่
ใช่ครับใช่
มวลชนก็รู้กันอยู่นะครับ อ้าวนะครับการพูดคุยในเรื่องของการต่อสู้นะครับเราก็จะสลับดนตรีไปในเรื่องราวการต่อสู้นะครับให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ใครจะร้องดี พี่เดชครับ
พี่ไก่จะฟังเพลงอะไรครับ
เดี๋ยวผมก็ฟังเพลงนู่นหรอก คำลนสัมบุญนานนท์น่ะ
ลืมเนื้อ
เสียงโฆษณา ของนักการเมือง
อย่าล่อนะอย่าล่อนะอย่าล่อนะ เดี๋ยวจะย่ำแย่กันเนาะ
เอาที่วงอาสมกับวงอัสดงเตรียมมาดีกว่านะครับ อีกสักเพลง
จริงๆพวกเรามาขึ้นไม่เคยเตรียมเพลงกันเลยนะครับ
เอาสถานการณ์ตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้านอนๆอย่างนี้
เรามองหน้าพี่น้องตลอด
อ่ะ
<laughs> ว่าเราจะเล่นเพลงอะไร
ผมก็มั่นใจว่าไม่ใช่แค่วงพี่ๆที่ปฏิบัติตัวแบบนี้นะฮะ
คือ
วิภาวดี
<laughs> สรุป
พวกเรา
ก็เช่นกัน
แล้วเป็นทุกวงใช่ไหม
บางทีมันเตรียมมาไงว่า 4-5 เพลงสุดท้ายต้องวางออกก่อนเพราะเหตุการณ์มันเปลี่ยนอีกแล้วต้องเปลี่ยนเพลง
ใช่ มา
ฟังเพลงจาก
อีกสักหนึ่งเพลง
โอเค
เพลงรำวงเชื้อเชิญฟ้อนสาย เพลงรำไทยฟ้อนรำงามตา มามาเถิดมา มาร้องมารำโอ้แม่งามคำฟ้อนงามตามเพลง มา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 เรื่องรามาร้องเรื่องรำสุขสันต์เปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่ในความเป็นไทยด้วยหัวใจ ของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย แอวดอยสูงเพลงงามล้านนา มวนสิวามวนอกมวนใจ ฮักอีน้องงามพร้อมวาจาสโลโซภาคือถึงหาบ้านเฮา มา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 เรื่องรามาร้องเรื่องรำสุขสันต์เปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่ด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย ตรงตรงที่ตรงเสียงพินหมอลำแววลำนำเสียงแค่ลำเดิน เส้นนองลาเข้ามาฝนนำ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา มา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 เรื่องรามาร้องเรื่องรำสุขสันต์เปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่ด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจ ของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย เพลงโนรามาแลนั่งลุง เรือโกแลเพลงโครงร้องแง มีเพลงบอกเรื่องราวดามควานบุงอาอันดามันสาวน้อยเริงรำเราอยู่รวมกันฟ้าเดียวกันล้วนมิตรสหายเขตแคว้นแดนใดเหนือจดใต้เราพี่น้องกัน มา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 เรื่องรามาร้องเรื่องรำสุขสันต์เปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่ด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจ ของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย เพลงรำวงเชื้อเชิญฟ้อนศาสตร์ เพลงรำไทยฟ้อนรำงามตา มามาเถิดมา มาร้องมารำโอ้แม่งามคำฟ้อนงามตามเพลง เราอยู่รวมกันฟ้าเดียวกันล้วนมิตรสหายเขตแคว้นแดนใดเหนือจดใต้เราพี่น้องกัน มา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 เรื่องรามาร้องเรื่องรำสุขสันต์เปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่ด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจ ของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย มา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 เรื่องรามาร้องเรื่องรำสุขสันต์เปรมปรีทุกชีวีชื่นบาน อยู่ด้วยความเป็นไทยด้วยหัวใจของเราอย่าให้ใครเขากลืนชาติความเป็นไทย
อืม
ขอบพระคุณครับ
ดนตรีนี่มันมาจากข้างในจริงๆนะพี่ไก่ มัน
เล่นเอามวลชนที่นี่ลุกขึ้นมาดูเลย <laughs> นะครับ
เหมือนโดนสะกดเลย
นี่ก็คือทีมงานอัสดงและอาสมนะครับวันนี้ก็พอเบาะพอเจาะนะสองเพลง ไม่เคยเล่นสองเพลงมาก่อนใช่ไหม
ทุกอย่างไม่เคยก็เคยที่การต่อสู้ครั้งนี้หมดแล้วครับ
<laughs> นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งพี่ติ๊กชาญชลาครับพี่ติ๊กครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็พี่ซันครับขอบคุณครับพี่ซันอาสมพี่เดชอัสดงนะครับพี่ตุ้ม
ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ พี่ตุ้มสวัสดีครับ
อาสมนะครับแหมสลับกันอย่างนี้วุ่น <laughs> แล้วก็คืองานของศิลปะนะครับก็ยังถูกถ่ายทอดเรื่องของการต่อสู้ไม่ใช่งานศิลปะที่จะมีแบบ ที่เราเห็นตามห้างหรือว่าเห็นตามทีวีทั่วไปที่เขาขายกันใช้งานศิลปะเข้ามาในการทำเชิงธุรกิจ
ครับ
แต่ศิลปะที่มันเรื่องของการต่อสู้มันก็ยังคงมีอยู่แต่อาจจะไม่ได้ถูกถ่ายทอดไปยังสื่อต่างๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะนักต่อสู้ที่ล้มหายตายจากไปผมเห็นนะวันนี้คลื่นทีวีมีเป็น 200-300 ช่องนะครับที่เป็นดิจิตอล ก็ยังไม่เห็นมีใครมาพูดถึงการต่อสู้ของ นักต่อสู้ที่เคยต่อสู้แล้วก็จากไปแบบสวิตวัดหนูอย่างเงี้ย
อืมครับ
นะครับใช่ไหมตี้กันมาชนอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีทีวีช่องไหนที่จะพูดถึงโดยเฉพาะการต่อสู้ในครั้งนี้บางทีบางช่องก็ไม่ได้พูดถึงเลยด้วยซ้ำ <laughs> นะครับโดยเฉพาะช่องหลักๆก็มีข่าวบ้างแต่อาจจะเป็นข่าวเชิงกลางๆและก็เชิงลบสำหรับเราที่ดูนะครับพอดูเราแล้วเราเกิดหมั่นไส้ แต่จริงๆไม่ต้องไปหมั่นไส้เราไม่ต้องดูเลยดีกว่า <laughs> ปล่อยไว้เพราะช่วงนี้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะเอียงไปทางซีกอำนาจที่มันเป็นรัฐมากกว่านะครับ
อืม
มันก็จะลำบากในการที่เราดูแล้วก็เกิดอารมณ์เปล่าๆนะครับเราเคลื่อนไหวเราสู้เราใช้สติปัญญาในการขับเคลื่อนในภาคประชาชนครั้งนี้จะดีกว่าโดยเฉพาะงานศิลปะ เป็นงานผ่อนคลายคนเราบางทีมันอาจจะตึงเครียดเคลื่อนขบวนมาตึงเครียดตึงเครียดปุ๊บพอเจองานศิลปะเจอดนตรีเข้าไปมันผ่อนคลาย
ใช
มันคลาย่ขึ้นแทนที่จะเส้นเลือดแตกโป๊ะ มันก็ดึงกลับมาวื้ออย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตก <laughs> สู้ต่อสู้ต่อ <laughs> ผ่อนคลายผ่อนคลายได้นะครับแล้วก็ตัวบทเพลงที่เป็นเนื้อหาสาระแนวทางของเพื่อชีวิตนี้ก็ยังคงและทรงไว้ด้วยคุณค่า อยู่เช่นเดิมนะครับ
ครับผม ใช่
วันนี้ เวลาหมดเห็นแล้วดูรายการพี่ มาแล้วนะครับเวลาของเราหมดแล้วเพราะเวลาเรามีแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้ขอขอบคุณอัสดงอาสมนะครับแล้วก็ผมในนามของ
โอเค
รายการศิลปะดนตรีกวีประชาชนน้องต้าภูริสนะครับแล้วก็ผมั
คร บผม
ไก่วงอะไรดีราชดำเนินวงแมลงสาบนะครับก็ต้องขอล่ำลาพี่น้องไว้ณโอกาสเพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับสวัสดี
แมลงสาบ ครับ โอเคครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุก
ับ
สวัสดีครับ
คนครับ
สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับเวทีราชดำเนินเวทีปทุมวันแล้วนะครับต้องขอโทษด้วย
เวทีปทุมวัน
นะ